สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านดูสิ โอ้ แม่บัวอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าไปตลาดซื้อผัก เจอผักงามๆเอามาให้ผักกุ้ยช่าย ว่าจะมาทำคลิปทำขนมกุ้ยช่ายกัน แต่ แป้ง <laughs> แป้งแม่เวียงหมด แป้งที่จะทำขนมน่ะหมดพอดี ก็เลยไม่ได้ทำแม่บัวก็เลยกลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะชวนแม่บัวมาทำ มาทำขนมแล้วก็ลงคลิปกันใหม่ <laughs> สงสารนะน่าสงสารแม่บัวอุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้า เมื่อวานนี้แป้งทำขนมไอ้ อันนั้นหมด ทำขนม ไข่นกกระทาหมดเมื่อวาน เสียดายจัง ผักงามงาม เราเห็นแล้วก็นึกได้ว่า ซื้อไป บ้านแม่เวียงทำขนมกันดีกว่า ดูสิ สิบสี่ แม่เวียงซื้อน่ะ เนี่ย ที่แม่เวียงซื้อน่ะกำละสิบที่เมื่อก่อนซื้อมาทำขนมขาย อันนี้แม่บัวซื้อมา สามกำ สามกำนั้นสิบบาท เขาซื้อมายี่สิบบาท วันนี้ก็ เขามารวมกันสามกำสิบบาท เขาขายเป็นกำกำละห้า แต่แม่เวียงที่เมื่อก่อนทำขนมขายอ่ะที่อยู่ นครพนมกับพ่อแม่ปังปอน ไปซื้อกำละสิบนะคะ กำละสิบ นี่สามกำสิบโอ้ย แต่ว่าผักตอนนี้มันถูก อย่างคะน้าเนี่ย ต้นใหญ่ๆเลย ต้นใหญ่ๆสามต้นสิบบาทเมื่อเช้าแม่บัวซื้อมาด้วย มีคะน้าแล้วก็มีบรอกโคลี ถามแม่บัวบอกเท่าไหร่โอ้สิบบาท เสียดายจังวันนี้ไม่ได้ทำขนม เดี๋ยว ตอนเย็นบางปอนเลิกงานก่อน จะให้บางปอนพาไปซื้อแป้ง ซื้อแป้งมาทำขนม ซื้อแป้งซื้อน้ำตาลอ้อย น้ำตาลอ้อยอ่ะที่มันสีดำๆเราเอามาทำน้ำ น้ำราดของกุ้ยช่ายเนี่ยน้ำซอสของกุ้ยช่ายเนี่ย สีมันจะดำๆค่ะ เราไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงนั่นแหละแต่เขาเรียกน้ำตาลอ้อย มีก็เรียกน้ำตาลทรายแดงก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำกันค่ะ มันเมื่อวานนี้ยังไม่หมดหวานหวานมัน มันก็จะทำ ขนมไข่นกกระทาอีกอยู่ น้องปอนบอกว่า มันหมดหรือยัง ยังไม่หมดทำอีกนะเขาว่า อร่อยเขาว่าน้องปอนบอกอืมมันไม่มีแป้ง แป้งเมื่อวานเทหมดถุงแล้ว <laughs> แต่พรุ่งนี้แหละทำไข่นกกระทาด้วยทำ ทำขนมกุ้ยช่ายด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวเรียกแม่บัวมา